มาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสำนึก สวัสดีค่ะคุณวินัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแตงน้องเตย
คุณผู้ชมคะ นอกจากกรมการขนส่งทางบก จะกำหนดให้รถตู้โดยสารสาธารณะทุกคัน ต้องติดตั้ง จี พี เอส Tracking ให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เพื่อติดตามพฤติกรรมการขับรถของพนักงานขับรถ และเพิ่มความปลอดภัยตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงคมนาคมค่ะ
การตรวจสภาพรถและพนักงานขับรถตามสถานีขนส่งผู้โดยสารและจุดจอดรถโดยสารในต่างจังหวัด ก็เป็นหนึ่งภารกิจที่กรมการขนส่งทางบกให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับคุณสำนึกกันค่ะ
ใช่แล้วครับ น้องเตยน้องแตงประเด็นความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนด้วยรถโดยสาร โดยเฉพาะรถตู้โดยสารสาธารณะ เป็นนโยบายสำคัญที่กระทรวงคมนาคม และกรมการขนส่งทางบกดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครับ นอกจากการรณรงค์กำหนดให้มีการติดตั้ง จี พี เอส Tracking ให้ครบทุกคันให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ตามที่น้องเตยได้แจ้งแล้วนะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกยังร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานท้องถิ่นร่วมกันกวดขันตรวจสอบรถโดยสารตามสถานีขนส่งผู้โดยสารและจุดจอดที่กำหนดทั่วประเทศ อย่างเข้มงวด ให้มีความพร้อมใช้งานและมีความปลอดภัยสำหรับประชาชน โดยมีการตรวจสอบสภาพรถโดยสารทั้งภายในและภายนอกครับ ภายนอกได้แก่สภาพยางรถ ระบบไฟฟ้า ระบบก๊าซเชื้อเพลิง และภายในได้แก่อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ เช่น เข็มขัดนิรภัย อุปกรณ์ความปลอดภัย ค้อนทุบกระจก ถังดับเพลิง ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานก่อนออกเดินทางครับ
และที่สำคัญยังตรวจสภาพพนักงานขับรถทุกคน ตรวจสารเสพติดและแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์ ตรวจสมุดประจำรถเพื่อตรวจสอบชั่วโมงการทำงาน โดยดำเนินการเข้มข้นจริงจังและบังคับใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดทุกกรณี ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์และตลอดปีอย่างต่อเนื่องครับ
ประชาชนก็สามารถร่วมติดตามการเดินรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส ทางโทรศัพท์มือถือได้ทุกคนนะคะ เพื่อแจ้งร้องเรียนทุกกรณีทั้งการใช้ความเร็ว ขับรถประมาทหวาดเสียว หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนโทร หนึ่งห้าแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนทางด้านกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกจะนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะมาร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดสี่กไก่กไก่กรุงเทพมหานครหมวดขอไข่กไก่ขอนแก่นและหมวดกไก่บใบไม้ลำปางได้ในวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะวันนี้พวกเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ Happiness for All ความสุขทั่วไทยส่งความปลอดภัยทุกคนกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ